ครับคลิปนี้ก็ ต่อจากเมื่อวานครับ อ่านี่ก็จะเป็นการต่อเติม ขยายห้องออกมานะครับ อันนี้เท ท่องเทคานครับตั้งหลุมเพื่อยึดเสา อันนี้ก็ได้ ต่อความแข็งแรงนะครับ ตรงกับคานนะครับ ยึด เชื่อมติดกันนะครับ ก็มี เสากั้มเนี่ยนะครับ ใจสี่คูณสองนะครับนะตั้งปืนนี่ก็เป็นสี่คูณสองครับ สี่คูณสองกระดานจะเป็นกระดาน ซีเมนต์บอร์ดครับ กับเราใจ กระดานวางนี่นะครับเขาใจ ซีเมนต์บอร์ดครับ หนาสองเซนนะครับเออหนาสองเซนนะครับ ความมันก็จะหนักหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ใจ วิวาบอร์ดครับ ใจซีเมนต์บอร์ดครับก็ใช้ได้ครับ